โอเค จากที่ผมเล่นเกมนี้มาได้ประมาณ 8 ปี แล้วก็ 2,000 กว่าชั่วโมงได้ วันนี้ก็จะมาเล่าให้ฟังว่าเกมมันเป็นยังไง เราควรจะเล่นไหม ก็มีหลายคนนะที่แบบว่าอยากจะเล่นในตอนนี้ บางคนเนี่ยอาจจะเพิ่งซื้อตอนที่มันเซลล์ตอนนี้แบบไม่เคยเล่นมาก่อนเลย หรือบางคนเนี่ยอาจจะเคยเล่นไว้นานแล้ว แต่ว่าเลิกเล่นไปอยากจะกลับมาเล่นอะไรประมาณนี้ ก็ในคลิปนี้ก็จะบอกบางเรื่องที่เราอาจจะต้องรู้ก่อนเล่นประมาณนั้นนะก็อย่างเรื่องแรกเลยที่ผมไม่บอกก็ไม่ได้ก็คือเกม GTA ภาค 6 เนี่ยมันใกล้เข้ามาแล้วทุกคนรู้กันเป็นข่าวใหญ่หน้าหนึ่งกันทั่วโลกเลย แล้วก็ในตอนที่ภาค 6 มันออกนั้นนะอาจจะมี GTA ออนไลน์ภาคใหม่ออกมา แล้วก็ทำให้ GTA ออนไลน์ภาคปัจจุบันเนี่ยมันอาจจะปิดเซิร์ฟได้ อันนี้ไม่ชัวร์นะ แต่ถ้าจะพูดง่ายๆเนี่ยกว่าไอ้ภาค 6 มันจะออกหรือว่ากว่าเกมนี้มันจะปิดเซิร์ฟเนี่ยมันก็โหรอไปอีกเกือบปีเลยก็ว่าได้นะ มันมีประกาศออกมาอย่างไม่เป็นทางการนะว่าเกม GTA ภาค 6 เนี่ยจะออกมาประมาณท้ายปีหน้าหรือว่าท้ายปี 2025 แต่อย่างที่เรารู้กันนะถึงเกมภาค 6 มันจะออกเนี่ยปกติตัวออนไลน์มันจะยังไม่ออกเพราะว่าค่าย Rockstar เนี่ยเขาจะให้เราเล่นแบบออฟไลน์สักประมาณเดือนหนึ่งแล้วก็โหมดออนไลน์เนี่ยอาจจะออกมาในเดือนหนึ่งหรือ 2 เดือนทีหลังอะไรประมาณนี้ได้ ก็สรุปสั้นๆว่าเรายังรออีกนานอ่ะกว่าภาคใหม่มันจะออกกว่าไอเกมนี้มันจะปิดเซิร์ฟประมาณนั้นนะแล้วก็ตัวเกมปัจจุบันเนี่ยมันยังมีอัปเดต DLC ใหม่อยู่เรื่อยๆ มันมีพวกของใหม่เข้า มีอะไรที่ทำให้ผู้เล่นใหม่หรือว่าผู้เล่นปัจจุบันเนี่ยยังกลับเข้ามาเล่นอยู่นะ เพราะงั้นนี่ก็ไม่ต้องเป็นห่วงเรื่องภาคใหม่หรือว่าเรื่องปิดเซิร์ฟอะไรแบบนั้นได้เลย แล้วก็อีกเรื่องนึงที่ผมจะมาคุยก็คือสำหรับคนที่เลิกเล่นไปนะก็จะคุยอย่างแบบคุยแบบว่องไวนะ เพราะว่าคงมีไม่กี่คนละแล้วถ้าเราคิดจะกลับมาเล่นเนี่ย อันนี้ก็ สำหรับคนที่เลิกไปเกิน 2 ปีแล้วกัน เพราะว่าในช่วง 2 ปีที่ผ่านมาเนี่ยมันมีคอนเทนต์อะไรใหม่ๆ มันมีแบบอัปเดตใหม่เยอะมากๆ มีรถใหม่ธุรกิจใหม่ระบบใหม่ที่อาจจะทำให้เรางงได้นะสำหรับคนที่แบบเลิกไป 2-3 ปีประมาณนี้ ผมก็แนะนำให้อาจจะศึกษาก่อนว่าเกมมันมีอะไรอัปเดตเข้ามามันเปลี่ยนอะไรไปบ้าง อย่างที่มีคนถามเข้ามาเยอะมากเลยนะ อย่างหนึ่งก็คือเขาเอารถออกจากเกมไปประมาณ 200 คันแบบคนที่เพิ่งกลับเข้ามาเล่นในตอนนี้เนี่ยก็จะงงว่าอ้าวทำไมบางคันไม่มีขายแล้ววะมันหายไปไหน แต่นอกเหนือจากนั้นนี่มันก็มีระบบใหม่ที่ทำให้ตอนนี้เกมมันเล่นง่ายขึ้นเยอะอย่างที่สิ่งที่มันง่ายขึ้นแบบเห็นได้ชัดเลยก็คือการหาเงินแม่งโคตรง่ายอ่ะอย่าง quest ใหม่ที่ชื่อว่า The Clucking Bell Farm Raid อารมณ์มันคล้ายๆกับ Heist เว้ยถ้าใครแบบไม่ได้ติดตามมานานนะซึ่งผมก็เคยทำคลิปสอนเล่นไปแล้วแต่ว่า quest เนี่ยมันใช้หาเงินได้ดีมากด้วยความที่เราแทบจะไม่ต้องใช้เงินลงทุนเลยแล้วก็เล่นคนเดียวก็ได้เล่นคนเดียวแบบง่ายๆนะไม่กี่ชั่วโมงแค่ชั่วโมงครึ่งอะไรเงี้ยก็ได้ละรอบละ 500,000 ก็ถือว่าเป็นวิธีหาเงินที่ง่ายมากๆสำหรับผู้เล่นใหม่นะแต่ให้พูดถึงสำหรับบางคนที่เพิ่งเลิกเล่นไปได้ประมาณ 1-2 ปีโดยภาพรวมผมคิดว่ามันยังเหมือนเดิมอาจจะลองไปลองดูธุรกิจใหม่หรือว่ารถใหม่อะไรประมาณนั้นแต่ว่าระบบโดยรวมเนี่ยมันยังแบบไม่ได้ต่างอะไรกันมากขนาดนั้น ก็มาพูดถึงอีกหนึ่งประเด็นนะนั่นก็คือภาพรวมของเกมสำหรับคนที่ไม่เคยเล่นเกมนี้มาก่อนละกัน ก็เกมนี้เนี่ยมันจะเป็นเหมือนกับ PVE มากกว่า PVP มันมีทั้ง2แบบทั้ง PVE แล้วก็ PVP แต่ว่า gameplay loop ที่คนเขาเล่นกันเนี่ยคนส่วนใหญ่เขาเล่นกันนะมันไม่ได้ซับซ้อนเลย ก็มีแค่ไปหาตังมาไปเล่นอะไรก็ได้ได้เงินมาใช่ไหมก็มาซื้อรถซื้อบ้านหรือว่าลงรถสวยๆหรือว่าจะไปซื้อของแปลกๆพวกยานพาหนะอสังหาหรือไม่ก็เครื่องบินอะไรไม่รู้ที่แบบโอ้เล่นแล้วโคตรมันเลย ประมาณนั้นนะแล้วก็ทำอย่างเงี้ยไปเรื่อยๆเป็น loop แล้วก็ดองเงินหาเงินไปเรื่อยๆเพื่อรออัปเดตใหม่รอรถคันใหม่รอบ้านใหม่สวยๆถ้าเทียบกันแบบเกมอื่นนะเพื่อให้เห็นภาพง่ายๆก็ถ้าใครเคยเล่นพวก MMORPG มาก่อนอย่างเช่น Warframe Destiny หรือว่า Diablo อะไรแบบนั้นนะมันคล้ายๆกันเลย เราไปลง dungeon เดิมๆซ้ำๆนั่งฟาร์มของอยู่งั้นน่ะก็มันไม่ต่างกันเลย ส่วนข้อดีสำหรับเกมนี้ที่ผมชอบนะ แบบส่วนตัวก็ผมคิดว่ามันเล่นเพลินอะตามสไตล์เกม GTA ถ้าเกิดว่าเราเป็นคนชอบเกมแบบ Open World หรือว่าแบบขับรถมันนึกถึง GTA เนี่ยแหละเป็น keyword เลยนะ แค่ขับรถเฉยๆนะชม map อะไรแบบนี้มันก็สนุกเล่าแล้วก็รถในเกมเนี่ยมีเยอะมากแล้วมันก็แต่งสวยมากๆเลย ก็คอนเทนต์เนี่ยนอกจากรถนะก็มีอย่างอื่นเยอะมากๆ อย่างเราจะแต่งตัวเราจะใช้ปืนโหดๆหรือว่าจะไปเล่น heist กับเพื่อน ถ้าเกิดว่าเรามีเพื่อนเนี่ยเกมนี้ก็อำนวยเราได้เหมือนกันก็คือเราเล่นกับเพื่อนสนุกมากๆ อย่างเช่น ไปลง heist ก็ได้หรือว่าไปลงธุรกิจ หรือว่าจะเล่น PVP ด้วยกันอะไรก็แล้วแต่เพราะว่ามันเป็น Open World นะมันอิสระอยู่เหมือนกัน แล้วก็อัปเดตใหม่เนี่ยมันก็มีเข้ามาเรื่อยๆนะสำหรับข้อดีอีกอย่างหนึ่งที่ผมชอบ แล้วก็คิดว่ามันเล่นได้เรื่อยๆอ่ะเป็นสาเหตุที่เกมนี้มันแบบทำให้ผมเล่นได้มาเกือบ10 ปีแล้วไอตัวอัปเดตใหญ่เนี่ยมันจะมีอัปเดตใหญ่กับอัปเดตย่อยเนาะสำหรับไอเกมเนี่ยอัปเดตใหญ่มันจะมาทุกๆปี ส่วนใหญ่เนี่ยปีละ3 DLC ใหญ่ก็เป็นเหมือนกับพวกเกมอื่นๆทั่วไปนะไอสำหรับ DLC ใหญ่ก็คืออัปเดตใหญ่ก็จะมีคอนเทนต์ใหม่เป็นแบบเนื้อเรื่องใหม่ หรือว่าธุรกิจใหม่ หรือว่ารถใหม่เป็น 10 คันอะไรประมาณนั้น อันนี้ก็คืออัปเดตใหญ่อะเนาะส่วนอัปเดตรองลงมาอัปเดตเล็กก็แล้วกันมันก็ไม่เชิงเล็กอะแต่ว่าเป็นอัปเดตย่อยแล้วกัน มันก็จะมีรถใหม่บ้างบางทีก็แบบไม่ถึง 10 คันอะไรประมาณนี้ มันก็มีให้ปีละ2 DLC อะไรแบบนี้เหมือนกัน เพราะงั้นเนี่ยเกมนี้มันก็โหซื้อมานี่เล่นมาได้นานๆเลยมันรู้สึกว่าคุ้มมาก ส่วนอันนี้ขอพูดถึง PVP ก่อนนิดหนึ่งนะ มันไม่ค่อยมีความสำคัญอะไรมากค่ะแต่ว่ามันมีเรื่องสำคัญที่เราต้องรู้อยู่ ก็อย่างแรกเนี่ยก็คือถ้าเราเล่นใน PC หรือเล่นในคอมเนี่ย ผมไม่แนะนำให้เราไปเจอกับผู้เล่นอื่นเลย หรือว่าอย่าไปเข้าเซิร์ฟ Public ที่มันจะมีคนเข้ามาจอยเรื่อยๆอะไรประมาณนั้นนะเราไปเล่นในเซิร์ฟ Invite Only แทน เพราะว่าตอนนี้ Invite Only มันทำธุรกิจได้ มันทำทุกอย่างได้เหมือนกับไอ้เซิร์ฟ Public และขอแค่แบบเราไม่เจอคนแค่นั้นเอง ก็ ณตอนนี้เนี่ยสาเหตุที่บน PC Server Public ไม่ปลอดภัยเนี่ยก็เพราะว่ามันมีพระเจ้านะก็คือแฮกเกอร์แหละโอ้โคตรเกลือนเลยเป็นปัญหาอันดับหนึ่งของเกมนี้เลยก็ว่าได้นะซึ่งบางคนอาจจะไม่กลัวนะแต่สาเหตุที่ทำให้เราต้องกลัวเนี่ยก็เพราะว่านอกจากมันจะทำให้เราเล่นลำบากแล้วก็คือแบบบางทีมายิงปวดเราใช่ไหมเราทำ quest ไม่ได้เพราะบางทีมันแบบทำให้ตัวละครเราหยุดนิ่งเลยนะแบบโคตรโกงอ่ะไอ้แฮกเกอร์เกมเนี้ยมันทำได้ทุกอย่างเอาจริงๆแล้วก็ยิงมันไม่ตายด้วยสรุปก็คือเรามีแต่เสียกับเสียนะแล้วก็ที่แย่ที่สุดเลยก็คือถ้าเกิดว่าเราไปเล่นในเซิร์ฟเวอร์ที่มันมีแฮกเกอร์เนี่ยถึงเราจะไม่รู้ก็ตามว่าในเซิร์ฟเวอร์นั้นมันจะมีแฮกเกอร์เราแบบแค่เข้าไปเซิร์ฟrandom ทั่วไปอะไรเงี้ยเราก็สามารถโดนแบนได้เว้ยเพราะงั้นแม่งโคตรอันตรายระดับอเวนเจอร์เลยก็ว่าได้แค่แบบเข้าไปจอยเล่นกับมันแบบเข้าแป๊บเดียวก็โดนแบนได้เลยนะเพราะงั้นตอนนี้เซิร์ฟเวอร์แบบ Public หรือว่าเซิร์ฟเวอร์ที่มันมีคนจอยบน PC เนี่ยมันไม่ปลอดภัยเลยผมก็ไม่แนะนำให้เล่นนะอ๋อแล้วก็อันนี้บอกเผื่อไว้สำหรับคนไม่รู้อย่าใช้โปรนะหรือว่าอย่าใช้บั๊กอะไรแปลกๆเพราะว่ามันสามารถโดนแบนได้เกมนี้แต่ยังไงถ้าเกิดว่าเราเล่นบนแพลตฟอร์มอื่นอย่างเช่น PlayStation หรือว่า Xbox Series X กับ S อะไรเงี้ยมันจะไม่ได้มีปัญหาอะไรแล้วก็ที่ตลกอย่างหนึ่งก็คือ Rockstar เนี่ยเขารู้ถึงปัญหานี้เว้ยปัญหาแฮกเกอร์เลยแหละเขาเลยทำเกมเวอร์ชันใหม่เข้ามาขายอีกรอบหนึ่งมันเป็นยังเป็นเกม GTA ภาค 5 แล้วก็ GTA ออนไลน์แบบปกตินี่แหละแต่ว่ามันจะมีเพิ่มพวกคอนเทนต์ที่เหมือนกับเป็น Paywall อารมณ์แบบว่าบน PC ไม่มีว่างั้นเถอะจะมีรถสวยๆอะไรประมาณนั้นน่ะเพราะงั้นคนที่เพิ่งซื้อ PS5 มาอะไรเนี้ยเขาก็ชอบมาถามว่าเอ๊ะแบบนี้มันมีด้วยเหรอมันมีรถใหม่อะไรแบบนี้ที่บน PC ไม่มีนะแล้วก็จะมีบางระบบที่ PC ไม่มีอย่างเช่น Battle Pass แล้วก็มีบางภารกิจที่ PC ไม่มีอะไรประมาณนั้นก็คือแบบ PC เป็นลูกเมียน้อยเลยอะเพราะงั้นตรงนี้คนเล่นใหม่จะงงกันบ่อยมากเพราะว่ามันมีหลายเวอร์ชันเหลือเกินสำหรับเกมเนี้ยส่วนเหตุผลที่ทำไมเกมต้องมีหลายเวอร์ชันก็แน่นอนเขาจะหาตังมาทำเกม GTA 6 นั่นแหละแต่สำหรับผมส่วนตัวเล่นบน PC ก็ไม่ได้มีปัญหาอะไรนะเวลามีอัปเดตใหม่มามันก็เป็นคอนเทนต์เดียวกันหมดแหละทุกแพลตฟอร์มนะขอแค่ระวังเรื่องแฮกเกอร์ที่พูดไปเมื่อกี้บน PC ก็พอละส่วนอันนี้ต้องพูดสำหรับคนที่อาจจะไม่คุ้นเคยกับเกม MMORPG เพราะว่า GTA Online เนี่ยมันเป็นเกมประเภทนั้นนะก็คือเกมแบบเนี้ยมันจะยากตรงที่เราต้องไปหาข้อมูลเอาเองต้องไปเปิด Google บ่อยๆอย่างเช่นเราต้องทำอะไรเนี่ยเป็นปัญหาเป็นคำถามยอดฮิตของเกมนี้เลยเพราะพอถึงจุดหนึ่งเกมมันสอนเราเสร็จแล้วเนี่ยแม่งก็ถีบหัวส่งแล้วแม่งก็แบบเองไปทำอะไรก็เรื่องของเองเลยแต่เราก็งงว่างั้นจะให้กูทำอะไรแล้วเพราะกูไม่รู้จะทำอะไร <laughs> นะมันอิสระจนน่ากลัวก็แก้ง่ายๆนะแค่พิมพ์ Google คำว่า GTA Online แล้วก็ตามด้วยภาษาไทยก็ได้วิธีเล่น GTA Online วิธีหาเงินอะไรเงี้ย GTA Online รีวิวรถมันแก้ได้ง่ายๆแค่นี้เองแล้วมันก็จะมีคลิปพวกคนที่เขาเคยทำมาแล้วหรือว่าจะมีข้อมูลเยอะแยะเต็มไปหมดเลยยิ่งพิมพ์ภาษาอังกฤษเนี่ยมันก็ยิ่งมีข้อมูลเยอะประมาณนั้นเพราะงั้นในเกมเนี่ยมันจะเล่นง่ายขึ้นเยอะก็เพราะอย่างนี้นี่แหละเช่นแบบถ้ามันจะช่วยได้เยอะมากๆเลยก็คือเราอยากจะไปทำ quest อะไรเงี้ยก็มีคนเล่น quest ให้ดูแล้วอยากจะไปทำธุรกิจอะไร เกมนี้มีธุรกิจอะไรบ้างอะไรเงี้ยก็คือแบบโอ้เราจะเจอข้อมูลเต็มไปหมดเลย เพราะงั้นเกมเนี้ยเอาจริงๆมันเล่นง่ายแล้วก็สนุกมากๆ ถ้าเรารู้วิธีการหาข้อมูล แล้วก็เสริมนิดนึงถึงเกมนี้มันจะเป็นเกมออนไลน์ แต่ว่าเราก็ไม่จำเป็นต้องใช้เพื่อนนะเราสามารถเล่นโซโล่ได้เกือบ 100%เลย อย่างผมคนหนึ่งเนี่ยก็เล่นโซโล่มาโดยตลอดนะหาเงินอะไรอย่างเงี้ยทำได้ปกติไม่มีปัญหาอะไรฮะแต่สำหรับบางคนที่อาจจะอยากหาเพื่อนหรือว่าแบบชอบเล่นกับ community อะไรอย่างเงี้ยมันก็มีหลายชุมชนอยู่เหมือนกันอย่างบน Facebook เนี่ยก็มีหลายกลุ่มหรือไม่ก็ใช้กลุ่ม Discord ที่ผมใช้อยู่ก็ได้นะแล้วก็มาพูดอีกประเด็นหนึ่งที่เกมออนไลน์ส่วนใหญ่เป็นนะนั่นก็คือเราต้องใช้กี่ชั่วโมงเกมนี้มันถึงจะอิ่มแบบเราต้องเล่นไปถึงกี่ชั่วโมงอะไรประมาณนั้นนะด้วยความที่เกมเนี้ยมันเป็น MMORPG เว้ยโดยหลักๆเนี่ยถ้าใครเคยเล่นมาก่อนเนี่ยมันมักจะทะลุไป100ชั่วโมงอะไรอย่างเงี้ยนะถึงตัวละครจะโหดถึงจะไป end game จริงๆอะไรแบบนั้นแต่สำหรับเกมนี้มันขึ้นอยู่กับหลายๆอย่างก็แล้วกันถ้าเอาจริงๆเนี่ยเรา ผมแนะนำให้เราเก็บเวลก่อนแล้วกันสำหรับเกมนี้เลเวลก็สำคัญอยู่เหมือนกันเพราะมันจะปลดล็อกพวกของพวกอะไรอย่างนี้เราต้องไปเลเวล120ก่อนมันถึงจะเป็น end game นะอันนี้สำหรับผมนะเพราะว่ามันมีข้อจำกัดหลายอย่างอยู่เหมือนกันแต่ว่าการที่เราจะไปเลเวล120เนี่ยมันก็ใช้เวลาไม่เกิน 60-70 ชั่วโมงถ้าเกิดว่าเราขยันหน่อยแล้วก็อันนี้มันแล้วแต่ด้วยแต่เอาจริงมันก็ไม่ยากเลยถ้าเกิดว่าเรามีคนมาช่วยหรือว่าถ้าเรารู้ข้อมูลรู้ว่าต้องไปทำ quest อะไรที่มันได้XP เยอะๆอะไรแบบนั้นอ่ะมันก็จะทำให้เราขึ้นไวส่วนอีกอย่างหนึ่งที่สำคัญมากๆสำหรับ End Game นั่นก็คือเรื่องเงินนั่นแหละสำหรับเกม GTA Online มันจะมีค่าเงินแบบเดียวนะไม่ได้มี gem ไม่ได้มีอะไรทั้งนั้นเป็นเงินในกระเป๋าเงินในธนาคารเรานี่แหละเพราะงั้นถ้าเรามีเงินเยอะเนี่ยเราก็แทบไม่ต้องทำอะไรก็ได้อารมณ์นึกถึงพวกเกมกาชายิ่งเรามีเติมเงินเยอะเติมกาชาเยอะอะไรอย่างเงี้ยเปิดได้ตัวโหดๆเราก็แทบไม่ต้องเล่นเลยใช่ไหมเกมนี้มันเป็นเหมือนกันแต่เพราะงั้นเนี่ยผมก็เลยแนะนำว่า พยายามอย่าเติมเยอะถ้าเกิดว่าเราอยากเล่นเกมนะอันนี้แล้วแต่คนนะถ้าเกิดว่าเราเล่นกับเพื่อนแล้วอยากแบบมีรถสวยๆแพงๆมาอวดแม่งอะไรก็แล้วแต่เราแต่ว่าเกมนี้มันเป็นอย่างนี้ยิ่งมีเงินเยอะก็ยิ่งโกงนะเพราะว่าเราสามารถซื้อทุกอย่างในเกมได้แต่ก็ไม่ได้หมายความว่ามีเงินเยอะแล้วมันจะดีเสมอไปอย่างผมตอนนี้เป็นผู้เล่นที่เล่นมานานแล้วนะก็มีเงินเยอะพอตัวมันก็เริ่มไม่สนุกแล้วเพราะว่ามันไม่มีอะไรทำเว้ยมันจะสนุกตอนที่เราเล่น quest หาเงินอะไรอย่างนี้เป็นหลักเพราะงั้นก็อย่าใช้วิธีการโกงหรือว่าอย่าเอาง่ายว่าอย่าหาเงินไวเกินความจำเป็นก็แล้วกันเพราะว่าความสนุกของเกมเนี่ยก็คือตอนที่เราหาเงินนั่นแหละส่วนในเรื่องของอัปเดต DLC ใหญ่อันนี้ก็ใกล้จะมี DLC ใหญ่เข้ามาแล้วเพราะว่าเขามีการประกาศนะมีรถใหม่จะเข้าอะไรประมาณนั้นในช่วงเนี้ยที่มันอัปเดตใหญ่ก็จะมีรถใหม่ใช่ไหมมีของใหม่ๆให้เราซื้อตามที่ผมบอกแล้วก็ในปีนึงเนี่ยมันจะในช่วงนี้นะปีหลังๆมาเนี่ยมันจะอัปเดตแค่ปีละ2 DLC ใหญ่เท่านั้นเองเพราะเหมือนกับมันค่อนข้าง slow ลงแล้วเพราะว่าผู้พัฒนาเนี่ยอาจจะไป พัฒนาเกม GTA 6 กันอยู่เกม GTA ภาค 5 มันก็เลยเริ่มช้าลงก็ถือว่าเข้าใจได้นะแล้วก็ถ้าตีไปมันเหลืออีกประมาณสักกี่อัปเดตนะอันนี้ผมแบบเดาล้วนๆนะผมคิดว่ามันน่าจะเหลือสักประมาณ3อัปเดตใหญ่ที่เหลืออยู่ซึ่งมันก็ยังเหลือเฟือนะ3อัปเดตใหญ่เนี่ยมันยังเล่นสนุกแล้วก็มันยังคุ้มที่จะกลับมาเล่นอยู่แล้วก็จากที่ผมสังเกตเนี่ยในทุกๆอัปเดตใหญ่มันจะมีความเอื้ออำนวยมันจะมีความทำให้เกมดีขึ้นอย่างเช่นอัปเดตล่าสุดใช่ไหมที่ผมบอกว่ามันมีวิธีการหาเงินที่ดีกับผู้เล่นใหม่มากๆผมก็เดาว่าในอัปเดตหน้าเนี่ยถ้ามันมีธุรกิจใหม่วิธีการหาเงินใหม่อ่ะมันอาจจะทำง่ายแต่ได้เยอะกว่านี้เพราะว่าเกมมันใกล้จะถึงจุดอิ่มตัวมันใกล้จะถึงจุดจบของมันแล้วนะมันก็ต้องมีคอนเทนต์อะไรที่แบบมาแบบเอาใจคนเล่นกันบ้างอะไรบ้างเพราะงั้นนี่ก็มันน่าจะสนุกอยู่แล้วก็อันนี้ลืมบอกในทุกๆสัปดาห์เนี่ยมันมีอัปเดตด้วยนะเขาเรียกว่าเป็นอัปเดตประจำสัปดาห์นะมันก็ไม่ใช่อัปเดตใหญ่อะไรแต่ว่าบางทีเนี่ยก็มีรถใหม่เข้ามาแล้วก็บางทีจะมีพวกของฟรีนะมีเสื้อฟรีมีของแต่งกายอะไรเงี้ยแล้วก็จะมีของลดราคาที่มันจะเปลี่ยนไปทุกๆสัปดาห์แล้วก็แบบโบนัสเงินอะไรเงี้ยถ้าเกิดว่าเราไปเล่น heist ไหนมันจะได้เงินคูณ2หรือว่าไปทำธุรกิจไหนจะได้เงินคูณ3อะไรเงี้ยแล้วแต่สัปดาห์ไปก็เป็นจุดหนึ่งที่ผมชอบมากๆนะเพราะว่าเกมแม่งอัปเดตบ่อยทุกสัปดาห์เลยแหละคนที่แบบอาจจะเลิกเล่นไปแล้วก็อาจจะเข้ามาดูอัปเดตว่าเอ้ยอันนี้น่าสนใจไหมกูควรจะกลับมาเล่นไหมยังไงขอสรุปสั้นๆว่าผมแนะนำเกม GTA Online ในปี 2024 นี้สำหรับคนที่อาจจะเคยซื้อมาแล้วหรือว่ากำลังสนใจเล่นอยู่เนี่ยก็เล่นเลยเล่นแล้วคุ้มมากๆนะอาจจะไปชวนเพื่อนมาด้วยก็ดีเพราะว่าเกมเนี้ยลดราคาบ่อยมากๆมันลดเกือบทุกเทศกาลเลยนั่นแหละแล้วก็ราคาไม่ได้แพงเลยแล้วนะเพราะว่าเกมแม่งก็โคตรเก่าแล้วถ้าเกิดว่าใครมีคำถามหรือว่าอยากจะร่วม community ที่มีผู้เล่นหลายพันคนเนี่ยก็สามารถเข้าร่วม Discord ได้ผมจะทิ้งลิงก์ไว้ที่ด้านล่างคลิปนี้นะมีคนเล่นตลอดยังไงผมก็แนะนำให้เล่นเลยเกมนี้